สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจรถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์และทาง YouTube ครับ วันนี้เรามีรถบรรทุก 4 ล้อ TOYOTA DYNA ติดพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ยกรถ รหัสคัสซี BU61 รหัสเครื่องยนต์ 11B 90 แรงม้าครับ ตัวนี้รถห้างครับ รถพร้อมใช้งานอุปกรณ์ยก สามารถยกรถเก๋งรถกระบะ รถยนต์อเนกประสงค์ รถ 7 ที่นั่ง และรถบรรทุก 4 ล้อ 6 ล้อเล็กได้ครับ ตัววินเป็นวินไฮดรอลิกใช้เกียร์ฝัก ระบบทำงานสมบูรณ์ครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์เลยครับคันนี้ ภายในสวยครบ แอร์เย็น ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยยางสวยเต็มทั้ง 4 เส้นครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถยกไปใช้งานหาเงินอยู่คันนี้พร้อมเลยครับ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 ครับ